วิ่ง ไม่เล่นแล้วนะ
Fail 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 fail
บอล
อ่า สวัสดีทุกคนนะครับ
ไปแล้วพรุ่งนี้จะได้ตื่นแล้วพาน้องไปนอนด้วยไป
ผมนายดูคิงวิเซต
ครับ
วันนี้เราก็จะมานำ
มาบิดมาวันนอนแล้ว
channel
บิดมา
ไปนอนไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ตื่นแล้วไปไปไปบ้านทำบุญบ้านไง
เอ้ย แอป
กระดุมเสื้อเราไม่ติดลงไปอ่ะ
จะนอนเพราะ
แอป
จะห้องไม่มี
แอปชื่อว่า
นอนห้องไปไปวินก็นอน
เอ็มซี อี Master นะครับ
กระดุมติดลงไปดิ
ดูมันจะของจะเปลี่ยนไปหมดเลย เห็นไหม
จะต่อ
เราเห็นไหมดูดิรูปร่างเปลี่ยนไปหมดเลย
จะ ต่อ
ดูดิ
จะ จับใบบีมา
เสกสัตว์ออกมา
นอนดอกใบวินก็นอนลงไป
ดูเสกสัตว์ออกมาครับป้า
ไม่ใช่
ดูดิวัว
เรา
วัวหน้าตาเปียกไหม
บีโบ
อ่า แล้วก็พกดาบชุดเกราะชุดอะไรอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะมานำ channel นี้
น่าบัว
ไอ ไอแอปเนี้ย เอ็ม ซี อี Master
ควร มันใจหน่อย
ดูดิ
ไม่ ไม่ค่ะของปอ ไม่ค่ะของปลอมบอก
เฮ้ย
แบทแบทไปปิดประตูลงไป
อ่าเมื่อกี้ก็มีเครื่องเสียงแล้วกูก็ต้องขออภัยนะ เราจะมาใส่ชุดเกราะดูกัน ดูดิ ชุดเท่ไหม ปั๊บใส่เข้าไป อ่าปาดด้านหนึ่ง โพสชุดเกราะชุดเกราะกู อ่ามันจะได้ที่ พับใส่เข้าไป โอ้ย งามแบบหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอ้ สวัสดีชื่อ
อ่าอ่า
ใช่
ปั๊บ โอ้ ส่วนหน้าตาเหรอ อืม บะเป็นหนึ่งนะ ส่วนชุด
ไม่ใครอ่ะ
อ่า
ไม่ใครอ่ะ
อุ้ย
ไม่ใครอ่ะ
คนเข้ามาเซิร์ฟเราใครก็ไม่รู้ครับ
เรา เรา
อุ้ยเพื่อนผมครับชื่อว่าน้องนะครับเป็นน้องผมนะครับชื่อว่า เอ้ยน้องมาดี เบสเปล่าอะ
ใช่
เบสโอ้โหเบสเบสจอยกันไปจอยกันวิ่งมาดิ เบสวิ่งไหม
มาดิมาดิเข้ามาดิ มาดิ มาดิมา
อ่าอย่าไปตอนต่อ
โอ้ย บอยวีสวิตมาแล้ว ไม่ใช่แล้ว
อ่าเราไม่มีอะไรหรอกแค่จะมาจอยจอยกับ จอยกับ น้องผมชื่อเบสนะครับ ป่ะ โอ้ก็จะก็จะก็จะมืดแล้วเบส
เอ้ยฆ่าโดน ไม่ฆ่าเลย
ชัดเจน ตรวจสอบเบื้องต้นคาดยังอยู่ในพื้นที่
อืม
โดยสบู่เบนเน็ต
แค่
ซี แอนด์อี
แค่
อ่ะ ปรับเวลาก่อน โอเคไป วันนี้ เบส
ไม่ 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 ไม่บีไม่ไปไหนเธอครับขนรถว่า
อ่ามาสร้างบ้านกัน นะครับอ่า
สร้างบ้าน
บ้านบ้านหลังนี้แหละใช่ไหม
ใช่
ใช่บ้านหลังนี้นะ
ใช่
เว้ยเวท
เนี่ย บ้าน
โอ้โห
ตามดู
เดี๋ยววางประตูให้
เฮ้ย
อ่า อืม
วันมันตัวนั้น เฮ้ยโอเค
อ๋อ
ไฮวานนะ
เออ
ไฮวินไฮวานนะ เขาเขาเฮ้ยบอยบีม
นี่ไงเอาเบสเบสเบส
ดาวานดิ
เอาเอาเอา
ดาวาน
ไม่วางเหรอ
อย่ายุ่ยวานดิ
เอาเอาอะไรของเบสเนี่ย
เดี๋ยวคูดดิ
อ่าเดี๋ยวจะมาสร้างบ้าน กัน
สร้างบ้านหลังใหม่ มาต่อดูให้โอ๊ต
เอา ทำอะไรกันเนี่ย
บอยบีม แต่เราจะจับบีบีไม่
มีจอย minecraft กันอยู่บอล
ใช่
minecraft
ไหมคะ
แล้วก็ถ่ายลง YouTube ด้วย
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยเบสอย่าขุดดิ
โอเค ไหนวะอุ้ยทำไมวะแม่เนี่ย
อืม
เขาเขาจะ
อ่ะ
เฮ้ย
ดูดิเนี่ยเบส
อ่า เฮ้ยอย่าปวดดิปิด
เดี๋ยวขอเล่นได้ไหมเบฟ
<laughs> เฮียจะเข้าบ้านหน่อย
เบฟมาขอเล่นได้ไหม
มา
ไม่เอา
ไม่ใช่ บอยบี
เออเอาเบสเอาวีเอาเบสขุดเหรอ
อย่าขุด ไม่ขุดบอยบีแน่ขุด
เอาเอา
อ่าฮะ มาครับขอ
เอานี่ป่ะ
ใช่ขอใจ เรียนนะเพื่อน
<laughs> มีขอบคุณนะเพื่อนเลยนะ
คำครับต่อต้นว่า ครับขอน ครับเนี่ยครับ
อืม
นี่เลยครับ ไปบีมมาดิ เข้ามาดิเอาไปซ่าละ นอน
เอาป่ะ จะสร้างไฟก่อนเนาะ
หมายไปมา
นี่ไงอยู่นี่ไง มองไม่เห็นอีกโอ้ย
เฮ้ย มาขออ้อยไว้เอาหน้าดูแทนอะไร เขาเฮ้ยน้องตัวจะบีมอยู่
ขำได้จ่าย
ตัวตัวจะบีมไว้บียาวานเดินนี่ทำไมเนี่ย
เอา
มาอยู่ตะวันเนี่ย
เฮาเฮา
เฮ้ย ยาวาน โตโต
เอาเดี๋ยววางเตียงกันเนาะ
เออมีม้า มามามาจัน
อ่าบา
วันที่นอน
อ่า
วัน นะเอา วันตัวเนี่ย เอ้ย
เอาเบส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 
หมดแล้วอ่ะ
มือเหรอ
ใช่ปะ
เอ้ย
หมดเลย
เราไปตะลุยกันไหม
เดี๋ยวดิบอยบีมเข้ามาเดี๋ยวปิดตัวเลยนะ
เอาเอาเบสเบส
เข้ามาดิ ปิดเลย
บ้านหลังนี้แค่เอาไว้อยู่ก่อนเนาะ
แค่ไว้อยู่ตอน
มีมาตอนมาเขาเข้าด้วย บอกแล้วก็ไฟช็อตหรอกไม่ต้องเล่นนะ ชาร์จแบตอยู่อ่ะ
เอ้ยบอยบีบอยบี
เอา
นอนกัน
เอา
เอ้ยบอยบีอ้าว
ที่นอนที่นอนเสือ
เนี่ย
เอาไปหนึ่งเอาเบสเบสไปหนึ่ง
เออนอน
เออ
ทำอะไรเนี่ย
ในเตียงเบส
นะเอ้ยเต็มแล้วโอ้ย
นี่นี่เตียงเบสนี่เจอนี่เตียงฮีนะ อันนี้จะเป็นเตียงผมนะอันนี้อันนี้ส่วนอันนี้จะเตียงน้องผม
มีเตียง
อืม โอ้ยเตียงคู่กันนั่นเลยเลยเนาะ
ใช่มีโคตรเลย
อ่า อืม
มีเตียง ไปยืมไปนึง
อืม
เอ้ย เอ้ยไม่ไม่อยากขุดดิ แต่แต่
อืม
มินดาวาดิ เนี่ย
เก้าอี้เหรอ
ดีดีทำ
อืมเก้าอี้อะไรมาอยู่ตรงนี้เล่า
ไม่ใช่มวยไปบีมมวยเอ้ยไปบีมอย่าบันเอาดิ
ฮะ เก้าอี้ต้องอยู่ตรงนี้
โอ้ไปบีม
นี่ตรงนี้
ที่ไหน
เก้าอี้ อะไร
สองตัว เฮ้ยบอยบีออกไป ออกไป
โอ้ยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเบสพูดด้วยครับ
บ๊ายบาย
เจอคร
ครัับ
บ